I'm waking up to up, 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 to up, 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 to up, up, to up, up, to up.
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการแม็กนัมทีวีวันนี้เราจะมาเล่น
225013. The call and information are free.
GTA เซิร์ฟฝรั่งนะ
1-855-322-5013. That's 1-855-322-5013.
ตอนนี้มันบ่นเหี้ยอะไรไม่รู้นะ โอเค เราไม่ต้องสนใจ เลือกตัวละครไป ไม่รู้ว่าเป็นเซิร์ฟแนวไหนนะ ตัวนี้แหละ เลือกอาชีพ Hitman โอเค เราเป็น Hitman เชี่ยอะไรวะ อ๋อไม่ เซิร์ฟยิงฆ่ากันนี่ว่ะ ว่าวะ โอ้โห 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 ดูดาว ได้ความเกรียนของเรานะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย I visit my sister Pack is a cash Malek What happened มันกำลังด่าเรานะ โอเค อันนี้ก็เป็นคงจะเป็นพวกไอ้พวกเกรียนไล่บี้ เราจะขี่รถหนีด้วยความชำนาญนะ มา ตามมา กลัวเหี้ยอะไรครับ ฆ่าแม่งเลยครับ ไอ้ โอ้สัตว์มียิงด้วย แม่ ไม่ธรรมดา เอ้ย ตำรวจเหรอวะ โอ้โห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 โอ้โหดอะ อู้ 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 ไม่ไหว โอ้โห มาถึงยิงกันเลยไงวะ เอ้ย โอ้โห โอ้โห มาถึงยิงกัน มาถึงยิงกัน โหดเลย โหดไป โหด โหด โอ้ โหดไป มาถึงยิงกันเลย โอ้โห ดักจุดเกิดด้วย ไปละ เฮ้ย ธนาคาร กูแวะแป๊บ ไม่มีตังฝากนะโอเค ไปเกียนต่อ <laughs> ต้องไปเกียนนะ อ้าว ลิงนะเนี่ยอ้าว ลิงมั้ยเนี่ยอย่างนี้ต้องฆ่าเว้ย ถ้า ไม่สั่งสอนสันดานนะเว้ย มันจะอยู่บนสังคมไม่ได้อยู่สังคมอยู่ไม่ตายโอ้โปแม่ง ไปแล้ว เล่นเดียวมึงเหอะโป ไม่มีอะไรมึงหรอก แม่โอ้โหโอ้โห โปอีกอะ มาถึงก็เจอโปเลยครับท่านผู้ชม เด้อ มีอะไรอยู่บนนี้ป่าวะ ไม่มีเนาะ เราจะไปฆ่าคน เกรียนๆเอ้ย ว่าแต่รถเน่ามากตอนนี้ ตำรวจก็โหดพอสมควรนะ หลังจากที่เราได้เห็นกันมาแล้วกับการหนีตำรวจ เราจะเปลี่ยนรถกันนะ โอเค โอเค ไวขึ้นมาหน่อย เราจะฆ่าคนแบบ ฮิตแมนนะ ให้มันสมกับบทบาทหน่อย โอเค ฮิตแมนมันต้อง ขี่รถคล่องแคล่ว จะฆ่าใคร เราจะฆ่าใครจุดหมายเราอยู่ที่นั่น โอ้ตำรวจกูไม่เอามึงเอา เอา เอา ดูความเหี้ยเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูยิง เป็นควยอะไรสัตว์ ควยอะไรเหี้ย เฮ้ยไฟตำรวจด้วย ไฟตำรวจด้วย ไฟเดี๋ยวกูช่วยไอ้สัตว์ โดนตำรวจฆ่าตายนะไอ้นั่น ไม่ไหวไม่ไหว โอเค เป้าหมายต่อไป หลังจากที่เราได้เกณฑ์ตำรวจแต่ตำรวจไม่ตายอะ มันทำอะไรวะ อ๋อรถคาร์ดนะโกคาร์ด อันนี้ อ้าวเอ้าสัตว์ อ้าวมึง เฮียอะไรมึงมันเฮียอะไรวะสัตว์เป็นเฮียอะไรเฮีย เฮียทำรถกูระเบิด ต้องเจอกูอยู่ไหน สัตว์เอ้ย เดี๋ยวฝากไว้ก่อน นั่นแหละ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห เอ้ย ไอ้ทหารยิงล้อ ยิงล้อ อ้าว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  ด้วยความลิงอะด้วยความลิงอะโอเค ด้วยความลิง ด้วยความลิงของตำรวจนะ โอเคไฟแม่งเลยกลัวเฮียอะไรครับ กลัวเฮียอะไรครับ โอ้โหแม่ง มี AK นะ ขี้โกงอะโอ้โห เอ้ย สัตว์เอ้ย แม่งขี้โกงแม่งมีโค้ด สัตว์มึง กูแค้น ไม่ไหว อยู่ดีๆ เฮ้ย รถแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน จะไปเกียนต่อ ไอ้เฮียนี่เลยละกันเย้ วู้ ไอ้สัตว์มึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหนมึงหนี เย็ดแค่12ดาว โอเค มา ฆ่าคนเรียบร้อยโอ้โห มาอย่างไวเลยครับท่านผู้ชม อ๋อไม่ใช่ตำรวจเนี่ย ตำรวจแล้ววะ เออ ไม่ใช่ตำรวจก็กูหนีก่อน กูหนีไว้ก่อนอะ แล้วทีนี้ ดิฟไปไหน เดี๋ยวกูเปลี่ยนรถแป๊บ มึง สัตว์ตำรวจวะ